สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วค่ะ มิ้วพาทุกท่านมาชมบ้านในโซนปทุมธานีค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าหมู่บ้านบัวแก้วค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านปทุม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกโครงการที่น่าอยู่นะคะ เพราะว่ารายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นด้วยนะคะ ภายในโครงการค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสนามกีฬานะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายค่ะ รอบๆโครงการก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั้งแม็คโคร และก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งเลยนะคะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้กับทั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดสดไอยรานะคะ ใครที่บอกว่าชอบช้อปปิ้งซื้อผักผลไม้แล้วก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิ้วเข้าไปชมด้านในของตัวบ้านดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ ทรัพย์รายการนี้เลขที่ 125/479 และ 180 ค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น 2 หลังเชื่อมต่อกันนะคะทำให้มีพื้นที่ถึง 40 ตารางวาค่ะ มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะทั้งอยู่อาศัยแล้วก็ทำธุรกิจต่างๆทำเป็นโฮมออฟฟิศและก็ร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ หลังแรกที่มิวพามาชมนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับห้องโถงกว้างๆเลยค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยนะคะ มุมหนึ่งจะวางชั้นวางทีวีตู้โชว์ต่างๆก็ได้ อีกมุมหนึ่งก็สามารถที่จะวางโซฟา โซฟาเบดหรือว่าจะเป็นชุดโซฟารับแขกก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้าไปบริเวณด้านในของตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ในการนั่งรับประทานอาหารได้ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งได้ค่ะ เดินลึกมาบริเวณด้านหลังของตัวบ้าน จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันระหว่างบ้าน2หลังค่ะทำให้ห้องครัวของที่นี่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดท่านใดที่จะทำบ้านให้เป็นร้านอาหารนะคะ ถือว่าเหมาะมากๆเลย เรามีการ built-in ส่วนครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ เป็นซิงค์ล้างจาน และที่หลังบ้านตรงนี้ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ด้วยนะคะ ที่บ้านหลังนี้มีห้องน้ำ2ห้องค่ะ ห้องแรกจะอยู่ที่ชั้น1นะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เดี๋ยวตามมิ้วขึ้นไปชมด้านบนที่ชั้น2กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เมื่อขึ้นมาที่ชั้น 2 เราก็จะเจอกับห้องโถงกว้างๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้องนอนค่ะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ และที่ห้องโถงนี้ก็ยังมีประตูที่สามารถเชื่อมต่อไปยังบ้านอีกหลังหนึ่งได้ด้วยค่ะ บ้านหลังแรกมีทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเป็นห้อง Master Bedroom ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ และก็มีพื้นที่ที่เหลือที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ และที่ห้อง Master Bedroom ยังมีประตูอยู่บริเวณด้านหน้าของห้องนะคะ ที่สามารถเปิดออกไประเบียงบริเวณหน้าบ้านได้ค่ะ ห้องนอนต่อมาจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ค่ะ จะได้มีมุมที่เหลือที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ และที่ห้องนี้ยังมีหน้าต่างนะคะ ที่สามารถระบายอากาศได้ และก็รับแสงแดดจากธรรมชาติได้ค่ะ ที่ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านอีกหลังหนึ่งที่เชื่อมต่อกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ อย่างที่มิ้วบอกค่ะว่าบ้านทั้งสองหลังเชื่อมกันไว้นะคะทำให้สามารถเดินไปเดินมาได้สะดวกค่ะ พอเราเดินมาอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่ชั้น 2 เราก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์บริเวณด้านหน้าห้องนอนเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวตามมิ้วเข้าไปชมห้อง Master Bedroom กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้ก็มีพื้นที่กว้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ที่เหลือที่สามารถวางตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ และห้องนี้ก็มีประตูค่ะที่สามารถเปิดไประเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งระเบียงมีการเชื่อมต่อกันไว้นะคะทำให้ระเบียงหน้าบ้านกว้างมากๆเลยล่ะค่ะ ห้องนอนที่ 2 ของบ้านหลังนี้ก็มีพื้นที่กว้างเช่นเดียวกันค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ แล้วก็มีมุมที่เหลือที่สามารถวางตู้เสื้อผ้าได้ หรือว่าจะทำมุมนี้นะคะ ให้เป็นมุมทำงานก็ยังได้เลยค่ะ ที่ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวตามมิ้วลงไปชมที่ชั้น 1 กันต่อดีกว่าค่ะ เมื่อเราเดินลงมาแล้วเราก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่จะทำบ้านให้เป็นโฮมออฟฟิศด้านนี้ก็สามารถวางโต๊ะทำงานได้หลายที่นั่งเลยค่ะ หรือว่าจะใช้ฝั่งนี้นะคะ ให้เป็นสต็อกสำหรับเก็บสินค้าก็ได้ หรือจะปรับปรุงต่อเติมให้เป็นร้านอาหารก็ได้ค่ะ ห้องน้ำที่ชั้น 1 ของบ้านหลังที่ 2 ภายในมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ ทั้งโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า และก็ฝักบัวสำหรับอาบน้ำค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านบัวแก้ว เริ่มต้นที่ถนนฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขับตรงไป 3.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา เพื่อไปทางศูนย์ศิลปาชีพบางไทร บางปะหัน ขับต่อไปอีก 1.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตามทางเข้าไปอีก 2.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าซอยหมู่บ้านบัวแก้ว จากนั้นขับตรงเข้าไป 900 เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ๆ เพื่อสมาชิกทุกคนในครอบครัว หรือว่ากำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่ในการทำธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าร้านค้าร้านอาหารแล้วก็มิวแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่า EP นี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ